น่ารักเมื่อเธออยู่ใกล้หวานหวานละไม
จริงๆแล้วพื้นเพของเราเดิมเนี่ย เราเป็นคนสร้างหนัง คือตระกูลเราสร้างหนังมาตั้งแต่ปู่ ปู่สร้างหนัง คุณพ่อก็เป็นผู้ช่วยคุณอาเป็นคนถ่ายคุณแม่เป็นนางเอก
ฝันมาตลอดตั้งแต่จำความได้ว่าอยากเป็นนักทำหนังตามรอยครอบครัว หากด้วยจังหวะเวลาที่ยังไม่เหมาะสม ทำให้ผลงานที่ผ่านมาของนักแสดงรุ่นใหญ่ ไพโรจน์ สังวริบุตร กลับเป็นเพียงการฝากฝีมือการแสดงไว้ในหนังและละครเป็นหลัก
โอ้มันไม่ยอมให้ผมว่าความให้กับผู้หญิงคนไหนที่อายุต่ำกว่าหกสิบ
นี่น้องฉันขี้หึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ในวัย หกสิบเจ็ด ปีจึงเริ่มกลับมาสานฝันใหม่ด้วยการทำภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนห้า ซึ่งเป็นภาคต่อจากวัยอลวน หนังแจ้งเกิดเจ้าตัวในฐานะพระเอกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยเรื่องนี้ไพโรจน์ สังวริบุตรควบแทบทุกตำแหน่ง ตั้งแต่เป็นหนึ่งในผู้อำนวยการสร้าง คนเขียนบท ผู้กำกับ นักแสดง ไปจนถึงคนตัดต่อ โดยหวังให้หนังเรื่องแรกที่กลับมาสร้างเองหลังจากวางมือไป สามสิบ ปี ออกมาสมบูรณ์ที่สุด
ตั้งใจอยู่ตลอดว่าอาชีพเนี่ยจะเป็นอาชีพสร้างหนังแต่การที่มาเป็นดาราเนี่ยมันเหมือนกับโชคชะตาเขาเขาพาไป คือเราเข้ามาเป็นดาราโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลย นะครับเพราะไม่เชื่อว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนที่เขามาตามเราไปเล่นเนี่ยสารรูปอย่างนั้นจะเป็นพระเอกได้ เพราะว่า ยุคนั้นพระเอกเขาต้องเป็นแบบ สมบัติกรุงศรีวิไลยอดชาย อย่างน้อยๆก็ต้องสรพงษ์
ไพโรจน์ สังวริบุตรกำกับภาพยนตร์มาแล้วถึง สิบเอ็ด เรื่อง สร้างชื่อที่สุดคือหนังเรื่องไฟในทรวง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สุภาพบุรุษทรนง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเคยเป็นภาพยนตร์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับประเทศจีน และเรื่องสุดท้ายคือคนละวัยอลวน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม การกลับมาทำหนังอีกครั้งในรอบ สามสิบ ปี ผู้กำกับรุ่นใหญ่มองว่าในแง่เทคนิคอาจไม่ได้เป็นปัญหานักแต่สิ่งที่กังวลคือการตลาดที่ต้องวางแผนตั้งแต่ต้น
ประเด็นใหญ่ที่สุดเนี่ยมันคือไม่มีหนังที่ถูกจริตของเขา มาดูเพราะเราดูจากในขณะที่เราบอกว่าผู้ใหญ่ไม่ดูหนังอะไรไม่ดูหนังแต่ทำไมหนังเรื่องนาคีมันทำสี่ร้อยกว่าล้าน ถูกไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ละ ประเด็นมันคือมันไม่มีหนังที่ถูกจริตกับเขาเพราะนั้นถ้าเราทำหนังที่ถูกจริตกับเขา เขาจะต้องออกมา แต่อาจจะณปัจจุบันเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว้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  ชูวับชูวับ
เดิมทีวัยอลวนห้ามีแผนเข้าฉายตั้งแต่ปีก่อน เพราะเริ่มถ่ายทำช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หากด้วยสถานการณ์โควิดเมื่อปีที่ผ่านมาทำให้ต้องยกกองถ่ายทำและเพิ่งเสร็จพร้อมเข้าฉายรับหยุดยาวนี้ กวินภพพันธุฤกษ์ไทยพี
เราจะไปห่วงอะไรเหนื่อย
บี เอส รายงาน
ทำงานแล้วเรามีความสุข